สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปชมไอเดียการต่อผมแบบไฮไลท์เก๋ๆกันนะคะทุกคน วันนี้ผมลูกค้าเป็นสีน้ำตาลประกายหม่นนะคะ พี่ก้อยเสริมไฮไลท์ด้วยสีชมพูหวานแบบนี้เลยนะคะ แล้วเรานะคะก็ต่อแบบ nano ring ด้วยจ้า ต่อ nano ring ทำให้ลูกค้าสบายศีรษะนะคะ ไม่หนักเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่อเล็กสวยงามมากทำให้ผมดูเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วพี่ก้อยก็ใช้นะคะ ผมสีน้ำตาลประกายหม่นนะคะ เสริมให้ลูกค้าด้านบนนะคะ สวยแบบนี้เลยผมที่ร้านเรานะคะ ปลายหนาสวยแบบนี้แบบนี้เลยค่ะทุกคน สาวๆที่สนใจนะคะ มีไอเดียเก๋ๆแบบนี้นะคะ หรืออยากได้สีอื่นนะคะ สามารถปรึกษาพี่ก้อยกันได้เลยนะคะ ผมของเราสวยทุกมัดงานดีทุกมัดเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก้อยด้วยนะคะ สนใจทักแชททักเฟซทักไลน์นะคะ หรือติดตามที่ช่อง YouTube ของพี่ก้อยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ